เมนูที่แม่อ้อยจะจัดวันนี้นะคะ เป็นต้มแซ่บตีนวัวนะคะ อันนี้แม่อ้อยจะซื้อที่เขาทำสำเร็จมานะคะ แล้วแม่อ้อยก็จะนำมาต้มใส่กับพวกเครื่องสมุนไพรจะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยนำไปต้มแซ่บกันค่ะ ใครที่เป็นสาวกเนื้อไม่ควรจะพลาดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาน่ากินมากเลยนะคะ มีแต่เอ็นค่ะ นี่นะคะ น้ำซุปของแม่อ้อยก็จะต้มเป็นน้ำตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ข่านะคะ แล้วก็นำมากรองนะคะ จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ เพราะเกลือนี่แม่อ้อยจะใส่ไว้ตอนที่ต้มน้ำซุปแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนค่ะ โอเค ทีนี้แม่อ้อยจะใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ ตัวตีนวัวนะคะ อันนี้แม่อ้อยจะจะเลือกพวกใบมะกรูดพวกข่าออกแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ อร่อย พอเรามาต้มอย่างนี้เขาจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะ โอเค ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราจะใส่ข้าวคั่วไปนิดนึงนะคะ แล้วก็พริกป่น ข้าวคั่วนี่ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลย ดูนะคะ ดูนะคะว่าน่ากินขนาดไหน แซ่บๆนัวๆเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ เอ็น เอ็น ทั้งนั้นเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาโรยด้วยตัวนี้เลยค่ะ ใบโหระพานะคะ แล้วก็ผักชี หรือถ้าใครมีผักชีฝรั่งก็ใส่ได้นะคะ เสร็จนะคะ แม่อ้อยเพิ่มความแซ่บนัวด้วยน้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมความนัวความแซ่บนะคะ ดูนี่นะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ดูนี่นะคะ เอ็น เอ็น นะคะ อืม เมนูนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบทานเนื้อนะคะ ก็ไม่ควรพลาดนะคะ ที่เรานำไปต้มกับเครื่องสมุนไพรก่อนนะคะ ค่อยนำมาต้มแซ่บนะคะ จะไม่มีกลิ่นกลิ่นของวัวเลยนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขา พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ